สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันสงบจิตสงบใจที่จะเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันสำหรับในวันนี้วันที่ 8 มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่า เราค่อยๆปรากฏตัวให้เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราเป็นเหมือนลำแสงที่ค่อยๆทวีความสว่างและส่องไปถึงประตูใจของเจ้าเพื่อให้เจ้ารับรู้ว่าเราสถิตอยู่ด้วยณที่นี่ด้วย แม้นเราจะมีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์และโลกนี้แต่เรายังคงสำแดงความอ่อนโยนให้แก่เจ้าเสมอไม่มีวันเปลี่ยนลูกที่รักเอ๋ยยิ่งเจ้ารู้สึกอ่อนแอมากเท่าใดเราก็จะยิ่งสถิตอยู่ใกล้เจ้ามากขึ้นเท่านั้นจงให้ความอ่อนแอเป็นประตูที่นำเจ้ามาสู่เราเมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกต่ำต้อยหรือบกพร่องจงจำไว้ว่าเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอ จงตั้งความหวังไว้ในเราแล้วเจ้าจะได้รับการปกป้องให้พ้นจากความโศกเศร้าหรือความรู้สึกสงสารตัวเองความหวังนั้นเป็นเหมือน เชือกสีทองเส้นงามที่เชื่อมโยงเจ้ากับฟ้าสวรรค์ยิ่งเจ้าจับเชือกเส้นนี้แน่นขึ้นเท่าใดเจ้าก็จะยิ่งได้รับการปลอบประโลมมากขึ้นและภาระหนักของเจ้าก็จะได้รับการแบ่งเบาเพราะความลำบากและภาระหนักนั้นไม่มีอยู่ในอาณาจักรของเราจงมีความหวังใจ ไว้เถิดลูกเอ๋ยแล้วแสงสว่างจากเราจะส่องไปถึงเจ้าแม้ในยามที่มืดมิดอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำในสดุดีบทที่46ข้อ1พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก โรมบทที่12ข้อ12จงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นอธิษฐานโรมบทที่15ข้อ13ขอพระเจ้าแห่งความรักทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อท่านจะได้เปี่ยมไปด้วย ความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับลูกๆทุกคนขอให้ลูกทุกคนอดทนและเชื่อมั่นในพระองค์ว่าพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งพวกลูกๆทุกคนลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกๆทุกคนให้ลูกทุกคนอดทน พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา ขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพระพรให้ลูกทุกคนได้พบแต่ความสุขตลอดปีนี้ที่จะไม่มีปัญหาใดๆไม่มีความทุกข์ไม่มีหนี้สินมีกินมีใช้ไม่อดอยากและครอบครัวมีความสุขพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ